ชาวราศีพิจิกเนี่ย ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีเกณฑ์ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องของการเงินค่อนข้างชัดเจนเงินเดินอ่ะเงินเดินทำอะไร
ค่ะ
ก็สามารถผันเป็นเงินได้ แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ จัดอันดับดวง 12 ราศีปี 2568 นะคะ อันดับที่ 8 ได้แก่ราศีพิจิกปีทองของทรัพย์สิน
ปีทองของทรัพย์สิน ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะบอกเลยปีทองของทรัพย์สินไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะ
ครับ
ในรอบแบบเป็น10กว่าปีนะคะ
18 ปีครับ
ใช่นะคะ แล้วทรัพย์สินเนี่ยก็คือหลักทรัพย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ใช่เล็กๆนะคะอ่ะ
ครับ
ว่าเลยชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปีนี้นะบอกเลย แต่ว่าช่วงเดือนก็อาจจะตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปนะคะใครนะที่คิดอยากได้บ้านได้ที่นะคะได้รถนะคะได้อะไรที่มันเป็นมูลค่าใหญ่ๆเนาะเราไม่จำกัดแต่ว่าบ้านที่ดินนะคะเราอาจจะเอ้ยบางคนแบบเฮ้ยรถสวยๆราคาแพงๆอย่างเงี้ยนะคะใครอยากได้นะมีโอกาสนะคะประสบผลสำเร็จแล้วได้แน่ๆชัวร์ๆนะคะตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปส่วนระยะเดือนเนี่ยก็หมายถึงว่าอาจจะต้องไปติดตามเราก็ได้ว่าช่วงไหนเป็นช่วงไหนเดือนไหนที่เหมาะสมนะคะและที่สำคัญนะคะอาจจะเป็นของเก่าของมือสองหรือของสภาพแบบว่าอาจจะลดหลั่นลงมาแต่ไงก็ถ้าคุณอยากได้หรือมุ่งมา่ปรารถนายังไงก็ได้ทุกคนแน่นอนอาจารย์ศรีบอกอย่างนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
ขนาดเล็กใหญ่ลำดับราคาแล้วแต่นะคะแต่มูลค่าแพงไม่แพงอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยแต่ยังไงก็มีโอกาสได้ทุกท่านแน่นอนอันนี้ชัวร์นะคะทีนี้ ข้อนิดนึงระวังนิดเดียวก็คือความหมายบางทีมันนอกจากเป็นตัวบ้านทรัพย์สินแล้วความหมายอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นบุคคลหรือคนที่เข้ามาอย่างเช่น ได้เขยได้สะใภ้ได้คู่ได้แต่งงานนะหรือว่าได้คนเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นคนเยอะขึ้นนะคะข้อนี้อาจจะต้องระวังถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินอาจจะต้องมีมุมของการมีตำหนิบ้างนะคะมีมุมของการเอ้ยนู่นนี่นั่นที่มันไม่ ดูดีๆเอาง่ายๆเราอยากได้รถอย่างเงี้ยถ้าเราไปซื้อมือสองคุณก็ต้องดูดีๆเพราะมีโอกาสว่าเอ้ยมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสมประกอบอย่างนี้แต่ถ้าเป็นคนมันก็ต้องเหมือนกับแบบต้องจูนต้องปรับต้องมีอะไรวุ่นวายในครอบครัวพอสมควรนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้คือความหมายของ เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องตัวบุคคลของชาวลัคนาราศีพิจิกที่บอกว่าปีนี้ยังไงก็ต้องมีอะไรเหล่านี้เข้ามาแล้วเป็นเจ้าของได้แน่ๆนะคะ
ครับคราวนี้ในมุมของการเงินนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ย ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีเกณฑ์ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องของการเงินค่อนข้างชัดเจนเงินเดินอ่ะเงินเดินทำอะไร
ค่ะ อ่า
ก็สามารถผันเป็นเงินได้แต่ว่ามันมีในลักษณะของเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงปรับนู้นหน่อยปรับนี้หน่อยมันก็จะได้เป็นเงินเป็นตัวเงิน
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันอาจจะติดอยู่ตรงนี้เอ๊ะทำไมมันไม่จบสักทีมันแปลเป็นเงินไม่ได้สักทีมันอาจจะถอยออกมานิดนึงแล้วก็หันกลับเข้าไปใหม่โอ้มัน
อืม
ทริคมันอยู่ตรงนี้นี่เองแก้ไขตรงนี้ปรับตรงนี้นะมันสามารถที่จะไปต่อได้มันสามารถที่จะขายได้สามารถที่จะแปลงเป็นทรัพย์สินหรือว่าแปลงเป็นผลประโยชน์ได้
อื ม อืม อ่า
ชาวราศีพิจิกอาจจะมองมุมหนึ่งว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ได้เป็นเงินตรงๆเรา
ค่ะ
ได้เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมแล้วค่อยวนกลับมาเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะเสียเวลาเสียขั้นตอนหน่อยแต่ว่ามันก็ยังได้ผลประโยชน์ในมุมที่เราค่อนข้างพออกพอใจพอสมควร
อืม
นะครับแต่ถ้าคาดหวังว่าเอ๊ะซื้อมาขายไปตรงๆบางทีมันก็อาจไม่ได้ตรงชัดเจนแบบนั้นเท่านั้นเอง
โอเค
นะครับ แต่พอครึ่งปีหลังเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินให้มาก
อ่า
เพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการจ่ายสูงมาก
อ๋อ
นะครับในเรื่องของครึ่งปีหลังนะแต่ถ้าเป็นการจ่ายในเรื่องขององค์ความรู้ จ่ายเพื่อซื้อ แล้วรอในระยะเวลาไกลๆซื้อกองทุนซื้อพันธบัตรใดๆก็ตามที่ซื้อแล้วเราไม่ได้คาดหวังผลประโยชน์หรือว่ากำไร
ค่ะ อืม
ในช่วงเวลาอันสั้นน่ะไม่มีปัญหาแต่ถ้าการลงทุนใดๆก็ตามการเปิดกิจการอะไรก็ตามในช่วงครึ่งปีหลังของปี68เนี่ยชาวราศีพิจิกมีความเสี่ยงทันที
อืม ค่ะ อืม
หรืออาจจะเปิดแล้วมันเห็นแล้วมันไปได้แหละแต่ว่าคุณคำนวณไว้ว่า3เดือน6เดือนได้ผลแน่นอน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งมันจะคูณ2อ่ะ คุณคำนวณไว้6เดือนอ่ะคุณก็จะต้องรอเป็นปี
อืม
ซึ่งต้องมาวัดสายป่านกันว่าในระหว่างนี้เราประคองตัวหรือว่าแก้ไขปัญหาได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าชาวราศีพิจิกทำงานในลักษณะของการแก้ปัญหา
อืม อือฮึ
การรับแก้ไขปัญหา
ค่ะ
กับเป็นผลที่ดี
อ่า
ยกตัวอย่างสมมุติชาวราศีพิจิกเนี่ย เป็นผู้รับเหมาแล้วกันเป็นผู้รับเหมา
อือฮึ
เราสร้างบ้านเนี่ย เราทำมาตลอด
อือฮึ
แต่พอช่วงครึ่งปีหลังของปี68กลับเป็นงาน service งาน maintenance เนี่ยจะได้ผลประโยชน์ดีกว่างานเริ่มต้นใหม่
อืม
เนี่ยก็จะมีเกณฑ์เรื่องพวกนั้นเข้ามาแต่ชาวราศีพิจิกต้องระวังอยู่เรื่องนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่การหักกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเรื่องของผลประโยชน์
ค่ะ
หรือถูกผู้หลักผู้ใหญ่หักในเรื่องของผลประโยชน์อันนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะฉะนั้นความชัดเจน
อืม
ต้องมาก่อน
อืมฮึ
ครับ
อย่าลืมเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรทุกอย่างพวกนี้ด้วยเพราะ
อืม ครับ
ชาวพิจิกส่วนมากมุมหนึ่งอ่ะมักจะได้ดีในต่างถิ่นต่างแดนเพราะงั้น
อืมอืมอืม
เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรพวกเนี้ยสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะช่วงหลังพฤษภาเนี่ยต้อง
อ่ะ ศึกษาไว้ครับ
ดูดีๆเลยแหละอ่ะมาต่อที่เรื่องเกี่ยวกับพี่น้องเพื่อนฝูงหรือสังคมบ้างนะคะ
อืม อ่ะ อืมฮึ ครับ
ในช่วงตั้งแต่ต้นปีเลยแล้วกันนะคะก็ถือว่ายังเป็นได้ดีนะมีลาภผลจากการติดต่อใครขายของก็ยังจะโอเคขายดีขายได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
มีโอกาสแบบว่าเป็นล่ำเป็นสันและหยิบเงินหยิบทองนะคะใน
ครับ
ในมุมของคนนะพี่น้องเพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะ
อืม ครับ
มีการเดินทางนู่นนี่นั่นรักใคร่กลมเกลียวกันไม่ค่อยมีอะไรมีปัญหานะคะแต่นะคะอาจารย์ศรีกำลังจะบอกว่าหลังพฤษภาเป็นต้นไปนะคะถ้าเป็นในเรื่องบุคคลไม่ว่าเราจะติดต่อกับใครอะไรยังไงอันนี้บอกเลยว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะคุณมีเกณฑ์ผิดใจกันหรือทำงานกับเราเอ้ยอยู่ๆกลายเป็นเขาทำอย่างอื่นแล้วทั้งที่เรากำลังไปได้ดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ความห่างเหินนะหรือการไม่ลงรอยของสังคมหรือพี่น้องหรือคนที่เราดิวเราทำงานอยู่นะคะโดยเฉพาะช่วงหลังพฤษภานะคะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังจากมีของมาขายกลายว่าอยู่ๆของนั้นก็หมดไม่มีเราไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเราก็หมดรายได้แล้วอันนี้ข้อแรกหรือ2นะคะถ้าเป็นคนก็อาจจะมีปัญหากับเขาทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาหรืออยู่ๆคนนั้นก็หายไปเลยนะเราติดต่อไม่ได้โกงเราซะงั้นนะหลังพฤษภาอันนี้ต้องดูดีๆนะหรือนะข้อที่3ถ้าเกิดชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านอยากลงทุนอยากลุยอะไรถ้าตั้งแต่ต้นปีนะมกราเป็นต้นไปยังพอลุยได้ลงทุนแต่อาจารย์ศรีอยากให้ลงทุนแบบนี้แบบว่าเขาเรียกว่าระยะสั้นๆนะคะอาจจะ3เดือน4 เดือนพอนะคะอย่าให้เลยพฤษภาคมนะคะเพราะถ้าเลยพฤษภาคมมันจะมีทั้งดีและเสียนะคะ
อืม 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 อืมอืม อืม
ถ้ามุมเสียเลยก็คืออ่ะเราลงทุนไปปุ๊บนะคะถ้าต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศไม่เป็นไรนะคะเป็นมูลค่าเยอะๆข้ามถิ่นข้ามแดนถือว่าดีแต่ถ้าใกล้ๆนะคะแล้วเป็นคนที่เราใกล้ชิดเลยแล้วไว้ใจและระยะสั้นๆอันนี้แหละจะมีปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะแยกเป็นโหมด2โหมดนะถ้าลงทุนอะไรที่แบบว่า
อืม
ระยะ สั้นๆนะดีกับลงทุนที่มันไกลๆเลยดีนะคะแต่ถ้านอกเหนือจากนี้อันนี้แหละไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะต้องระมัดระวังนะคะ
อืม อืม ในมุมในเรื่องของบริวารและความรักนะครับจะเอาในเรื่องของบริวารก่อนนะครับ
ค่ะ
ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของได้ตัวช่วยนะครับการได้บริวารมาช่วยได้คนมาสนับสนุนคนมา
อืม
support ในแง่ของการลงไม้ลงมือในการทำงาน
ค่ะ
นะครับค่อนข้างโดดเด่นมากในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ
อืม
แต่ว่าให้รู้แค่ว่าเขามาในระยะสั้นๆช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าบริวารเก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆเนี่ยให้เข้าหาได้เลย
อืม อือฮึ
นะครับ จอยกันเป็น job ๆเป็นงานๆไปดีแต่ถ้าต้องการดิวแบบระยะยาวๆก็ต้องเป็นช่วงครึ่งปีหลังละนะครับแต่ให้รู้ว่ามันเป็นงานลักษณะของการแก้ปัญหาซะมากกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับในมุมของความรักนะครับชาวราศีพิจิกปีนี้ทั้งปีเนี่ย อะไรที่เกี่ยวกับความรักมันไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่หรอก
อือฮึ
นะครับเพราะว่าตัวคนรักเองเนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้มันเกิดช่องว่างเกิดความห่างเหินอะไรบางอย่างกับชาวพิจิกนะ
อืม อืม
ถ้าชาวพิจิกที่มีครอบครัวแล้วนะครับช่วงครึ่งปีแรกนะยังค่อนข้างโอเค ยังประคับประคองได้แต่พอครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะระยะมันจะกว้างขึ้นนะครับถ้าทำใจได้เข้าใจได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ปกติมันไม่โอเคอะตามหาตามสืบตามเช็คว่าทำไมทำไมทำไมอย่างเงี้ยคราวเนี้ยยาวนะครับเจ็บยาวมีปัญหายาวเสียหายยาวนะครับชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสด
ค่ะ
มีวนเวียนเข้ามาแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าชาวราศีพิจิกไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่คนโสดเนี่ย จะไม่ค่อยซีเรียสกับคนที่เข้ามาจะว่าเล่นตัวก็ไม่เชิงมันเพิ่งเจ็บมาหมาดๆอ่ะคนพิจิกส่วนใหญ่
อืม
ก็จะมีแผลในเรื่องของความรักมาในช่วงปี66โดยประมาณ
อืม อืม
นะครับก็เลยปี67ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปิดรับตรงนี้เท่าไหร่นะครับก็จะเน้นในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของงานเรื่องอะไรซะส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดเปิดประตูรับปุ้งเนี่ยปีนี้ทั้งปีนะเรื่องอื่นดาวหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเล่นพอกรุบกริบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จริงจังไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาใจลงไปเล่นเมื่อไหร่ที่คุณจริงจังมันจะเป็นปัญหาทันทีอยากจะแนะนำชาวราศีพิจิกอยู่2อย่างนะครับอย่างแรก
อืม
หนังสือบ้าน12ราศีนะครับชาวราศีพิจิกใช่ปีนี้เป็นเกณฑ์ของการขยับขยายเป็นเรื่องเดียวที่เด่นแล้วก็เด่นที่สุด
ใช่ จะได้บ้านแล้วนี่ ใช่ค่ะ
ของปีนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่การขยายที่ทำงานการสร้างออฟฟิศ
หน้าที่การงานด้วยนะ
ใช่ครับ
มีความมั่นคงนะคะ
หนังสือเล่มนี้นะครับแต่งโดยอาจารย์พัฒนาพัฒนศิรินะครับท่านสามารถเอาทริคเอาความรู้ในหนังสือเนี่ยไปปรับแต่งออฟฟิศที่ทำงานจะขยับขยายจะปรับเปลี่ยนโต๊ะทำงานจะเข้าอยู่บ้านใหม่หนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์ได้นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหอมกลิ่นจำปี
ค่ะ อ่า
นะครับ ชาวราศีพิจิกปีนี้ต้องเย็นเป็นพิเศษนะครับ
เย็นเย็น
กลิ่นจำปีจะทำให้คุณเย็นลงคิดไตร่ตรองได้มากขึ้น
ค่ะ
คิดอะไรได้ช้าลงทำอะไรได้ช้าลงนะครับคำว่าช้าลงเนี่ยมันไม่ได้ว่าทุกอย่างมันจะสายไปแต่มันดึงให้เราช้าลงเพราะเราอาจจะเร็วเกินเหตุนะครับ
อ่า ทำให้เรามีสติมากขึ้น
กลิ่นน้ำใช่ น้ำหอมพรหมยลากลิ่นจำปีนะครับเหมาะกับชาวราศีพิจิกมาก
ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะในปีนี้เนาะขอให้คิดหวังสิ่งใดนะคะขอให้สมปรารถนานะคะขอให้เฮงเฮงรวยๆนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะผ่านพ้นนะอุปสรรคนะมีบ้านมีทรัพย์มีรถนะสิ่งไหนที่อยากได้เกี่ยวกับหลักทรัพย์ขอให้สมปรารถนาค่ะ
ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับมีความมั่นคงมีความสมปรารถนาทุกๆประการนะครับเดือนมกราคมนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่สนใจตรวจดวงชะตากับเรานะครับ
ค่ะ
เราจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆส่งไปให้นะครับซึ่งของขวัญนั้นใครเห็นก็ถูกใจแหละแต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นอะไรนะครับท่านที่สนใจสามารถติดต่อมาได้นะครับ
ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ